สังเวียนความเร็วของรถบังคับตาเพชร Auldey One Make Race ของเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ติดตามช่วงนี้ครับ Spicy Freeway ครับ
การแข่งขันนะครับรถกระป๋องตาเพชรวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก มิถุนายนนะครับ รอบแรกคู่แรกนะครับกล้วยปิ้งนะครับแต่ตัวเล็กไปครับ ดีนะครับ มวยถูกคู่ไปครับ น้องนิวสีฟ้านะครับสุรูเอเบซ่า นี้ นกซูป้านะครับ ผัดกันแซงนะครับ รุ่นที่ พิธีรอบสองนะครับคู่แรกนะครับอ้วนกับแอลนะครับ
ไปเรื่อยว่าไปเรื่อย
ลินนะครับ รอบสามคู่แรกนะครับลินนครสวรรค์ครับตูมตาม สาม เค ไปครับ พร้อมนะครับ สามคันสุดท้ายนะครับรอบชิงชนะเลิศหนึ่ง สอง สามนะครับ นินนครสวรรค์ แต่ สาม เค รุ่นใหญ่นะครับเอิร์คคลับนะครับ ไปครับ สามรอบสนามนะครับ นะครับ เร็วครับ ที่หนึ่งตาครับ ที่สองน้องเอิร์คนะครับที่สาม อันดับที่หนึ่งนะครับ มาแรงครับน้องฮาร์ดครับ สิบเจ็ดจุดสามแปด นะครับ อันดับที่หนึ่งนะครับซุปเปอร์คาร์ พาวเวอร์ครับ
วันนี้เที่ยวครับ
อันดับที่หนึ่งนะครับแต่ สาม เคครับ
เออขับ อ้าว
อันดับที่หนึ่งครับนินนครสวรรค์ครับ
นิวอะไร เอาใหม่
ได้